ถั่วงอกขาวๆอวบๆครับ สวัสดีครับ ผมตุ้ยเกษตรในบ้านนะครับ วันนี้ จะมาสาธิตนะครับ การทำถั่วงอกนะครับ ไว้รับประทานเองนะครับ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ หาได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ สามวันสามารถเอามารับประทานเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เราว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์เรานะครับจะมีถาดนะครับ มีผ้านะครับ ผ้านี้ก็ชุบน้ำมันหมาดๆนะครับ ชุบน้ำพอมันหมาดๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ชุบน้ำมันหมาดเอามาเรียงอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ กล่องโฟมนะครับ กล่องโฟม รองด้วย ถุงดำนะครับ กล่องโฟมรองด้วยถุงดำนะครับ หรือว่าใครมีอุปกรณ์อื่นนะครับ ทึบแสงเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถุงดำอีกอันนึงนะครับ ไว้คลุมนะครับ ถั่วเขียวนะครับ ถั่วเขียว นะครับ แช่หนึ่งคืนนะครับ แช่น้ำหนึ่งคืนนะครับ นี่ผมก็แช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ แผ่น ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เอาไว้ ปิด อย่างนี้นะครับ ปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีของหนักนะครับ ทับอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เรียงนะครับ เทถั่วงอกลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับ ถั่วงอกเนี่ยผมใช้ประมาณแค่สองขีดนะครับ แช่น้ำหนึ่งคืนนะครับ สองขีดก็ได้เยอะมากเลยนะครับ เกลี่ยเกลี่ยประมาณนี้นะครับ เกลี่ยให้มัน เนี่ยเขาวางทับกันนะครับ หลังจากนั้นปิดนะครับ ปิดทับไว้นะครับ อีกถาดหนึ่ง เรียงไปเลย วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ นี้วันที่สิบเอ็ด ไปนะครับ อันนี้จะเป็นถาดเก่านะครับที่ ใช้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ แถบนึงนะครับ เรียงไม่ให้มันซ้อนกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่จำนวนเยอะมากนะครับ ถ้าประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นถั่วงอกมาจะได้ประมาณขีดหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดไว้ จากนั้นก็ นี่ครับ อุปกรณ์พับ พับนะครับ พับไว้เลยนะครับ พับไว้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ คลุมนะครับ คลุมไว้นะครับผมมัดไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ โอเค มาดูวัน ที่สามสิบเอ็ดเนาะปลูกวันที่สิบเอ็ดนะครับนี้เป็นวันที่ สิบสามนะครับ ถั่วงอกนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ได้ถั่วงอกประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สองวันนะครับ นี่ครับ พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับ นี่ถั่วงอก นี่ครับถั่วงอกนะครับ นี่ครับ ก็ขาวอวบอยู่นะครับ ขาวอวบอยู่ ถั่วงอกนะครับ พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับ อ่า ปิดเข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าเหมือนเดิม วันนี้ไม่ต้องทับแล้วนะครับ ปิดถุงไว้นะครับ โอเค นี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝาก ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถั่วงอกขาวๆอวบๆครับ อืม ถั่วงอก สามวันนะครับ สามวัน